นั่งจ่าแล้วเขาแล้วนะมองสิมาตตาดาหัวปลูกทุยดินต้อน้าพี่น้องเนาะปลาออกมาหนะ่ะมองหน,น่อยแปลนมองนี่มันเป็นทถงหน้าเขาบอก่ฮาแพรฮาแพรโมเมนต์นะว่ามัน,ม,น,ม,นมันคือแปลนนะเน,นาะมันเป็นปลาปนนะทถงหน้าใจว่ามีขัน คุณเนาะฮานาบินกับแม่สลาฝัน,น,นหัวแล้วเนาะม,มาเบิ่งกันเนะาะาจา้าสนะิได้เจัารักเนาะนั่นก็บ่คอยมีเป็นได้เนะ้ะพี่น้องนะเนาะก็เป็นปลาอยู่ดอกนี่ฮนะมันมีตะรัมหน่อยๆเบนเ็นนางเบน,บน,บน,บนตัดห้าห่ โอ้โเป็นไปค้นมาพปดแม่ตัดไปแต่วปวดหางวิ่น,นหาวาน้าวินแบกแบกมาหัวปวหน้าหัวให้น้องแบกหา,า,า,าหน่าแม่นอนนั่งจัลตตาแบกเลยพเพราะนั่งเพว่ากะหลินทรศัพท์เนะาะวาวาน้อะข้าจะตัดใหม่ไป ่กระดังหัวนพี่น้องนะเออาอากาศอ่าก็ไปจเข้าแล้วโอ้โอ้ยน้องยังมันเถอะโอ้ยพ่อก้อหัวกไมเจมาใส่หัวมันหลไปน้อง่ได้้มีน้องบวกเออน้องหนนงเนาะจน้องยัง น้าหัวทุกวนปีเดื่องน้อยเด้อมาทางปีเด้อมาทางพี่นี่คือคนคนใหม่เข้ามาเพา่คนๆนะคนหน้าหัวเหรอไปไปทาเลอหัวขนหนายกันคนเนาะว่ามีสองคนเนาะนี่นะหน้าวิ่หน้ากาแบบคนก็ดีเพราะตาจะไปหนีมันยาก่ขึ้นคนแต่นี่วินมันขี้อัด อุ๊ยอุ๊ย,ยพี่พี่ว่าตัวน้อยพี่โอ้ยยุดยุดนะอยู่หันได้งไงกี้ไยบแล้วมาหายพี่ไปใส่ตาลายเน้ยงคงชนะวินเนาะค่อยๆไปเด้อน้องกระไรผู้ด่าอันแบบไปง่าใส่เสือค่ะค่ะค่ะ À, thế đây rồi à ta đông cái bà cái đang thăm lại bà nó giờ này nó ตาละหัวไปปลูกในท่อดินที่ตึ้งทานะ่าเนาะปลาบ่เป็นทำลายปลาเล้วพี่น้องเลยเป็นธรรมศาสตร์เนาะเมื่อตาเถิงงานดีเนะเอามันขา,นะา,าตีปาดันเบากคอยว่าคอยสบายเฟินเที่ออยวยางเนาะพี่น้องเน,ะน,งนะนาะวลาคอยรอคอยรอให้เฟ,ฟินตดนะนาดเนาะอตีพี่จะได้เลยใกล้แล้วไปเอสผมปะ คือคนมุมีเหงื่อเนี่ยห,นหน่างไอ้ดาเขนได้มาตันเนาะไอ้ดามัน,ม,นมันอว้วนดีเลยมันน่งไอ้ดาอยู่ท่าอยู่เนาะตาบกขาดสัมบอฮะโอ้อ้ามันขาดดีวะออาอัานเดียวฮะ เออเออดเฮ็ดเฮ็ดโอ้โเจ้กเบสบเบีขขางน้ำเนาะตัดอันเดียวอยู่แต่เฮองเลยบอกพี <s art> um> <INE Sh diesel> ่น้องนะได้ขาขาดขาดเด้าั้ยไอ้ัลเบอร์่าเป็อย่างมากเลย เขามมน่อนกระได้เนาะหัวเนาะหัวซิงลางเยู่ภาษาหวานเนาว่าเป็นเซิงลางเยอะสูดูซังลางยเนาะพี่น้องเนาะสีนีนิีนิีนตายมันบุญยาบุญ อย่าละเออเอ้ม e ันขาล่าเดียวอ่ะเนาะโอ้ยแต่นนี้ฟ mm ันกันเดียวนี่แเพื่อนฟันมาหลายแล้ว คงเฮียนกับวันไหนไปเนาะน้องเพืวอนี่เนาะว่ามาสวยพอคนเป็นคนดีคนดีเข้าไปคงเฮียนเนาะมาสอยพอตาตาหัวเนาะจะเป็นคนดีดายเนาะคนดีเข้าไปคงเฮียนเนาะขอมาสอยพอทำงานทำการเลยเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเลย ่าเดียอาสิตัดตอมาีเนาะมาฟามาบ่บ่ไปานคนวนั่งสะุตตาเด้ตอนนี้เนาะไม่ว่านี่ที่ซื้อก็ซื้อยาเีืบเนาะสรุตตาซาผักดีเนาะซื้อน้อยกหลายมาสะรุตตากหลายซื้อน้อยกะลามาา lỏi sao bé, đòi sao cạo, kho cá đầy nào thì nó, kho ừ. sao cạo nó, trời hot nó, ô, oh, đẹp, đẹp, đẹp. Sữa

เดินทางกลับานแล้ววันนี้อากมาแดดเดียบร่อยแลนะมาแดดเดียบร่อยเดินทางประมาณกลงชั่วโมง่ยาจ้าวนาที่้าอาบ้นปไก่เราคอยแลนแตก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 ไปแล้วยมแม่อเ้ม่จิ้แม่ามหัวน้องหิวขอด้จิง ไปเลยเนาะวันนี้เนาะไปอกันยูอานอีกทอนึงอ้ซิบหมงหาสิบเจ็ดนาทียุ่งเห้อดาซิบหมงคร่งแนวโอซิบหมงหาสิบเจ็ดบเออไปกันเวยนะนะหัวโลกเต็มปองหัวนะหัวคนหมถึงคนเนาะนะหัวห้าหัวนี่ก็มาเติมจุ โกมกพีกนะตอนนั้นเนาะมันเสียดหอ,อมมาหอนเลยหอ,อมนี่ไปลงไปกะปลูกแค่แม่น้ำเลยเราเนาะปลูกไปเบิดลตกปลาปลูกเกียรถิงษ์เนี่ยโอนลงไปจนหอนดุมหัวอะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบแต่เพียงานี้เนาะพอ่อไว้รพอกันคลิปหน้าเด้อ